มันจะอยากมันกัดฉัน
ดอกกระดอก
ไอ้อุ้ยไอ้มัน
มา
มันจะออกเด้อมันจะออกเด้ออย่าเปิดเด้อ
พี่เอาไอ้น้ำ เอาพี่ มึงแลนในอย่างไรมึงก็ เลี้ยงเขาไผเลี้ยงไผมันจีล่ะ แลนวนซ้ายวนขวาอยู่ เอา สองตัวนู่น ชี้หน้าเร็วนะ
อืม
ให้เปิดน้ำ
ได้ไปถามเธอไปเปิดไป อย่าพึ่ง ได้บอกประมาณนี้บอก เอาเบิ้งก่อน
เดี๋ยว
ก็ประหยัดมันบอก
อย่างที่
เธอพูดว่าแน่นอนอันนี้
ไม่ตัวไม่นายนะ มันจะแห่ในยังเกือบ
อุ้ยมันไม่หยอกเธอ
โอ้หัวอาหารบน ว้าย เจ็บขา
อุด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  คุณดีใจไหมคะที่คุณได้อาบน้ำ มันบ่หนีปกติ อุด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  นายมันกดอะไรบน ลองเหยียบมันด้วยอย่างหลังไง <laughs> อย่าตีฉัน มันจะอุด อุดอุดอีอุดอุดอุด อุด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 
ไอ้เห็นคนมาอะไร
ตาเห็นแล้วเนาะ
ไอ้ไป
ถ้าแต่หมู โอ้ละเนาะ มันหยามกดเท่าอย่างไร อ้ายพัด
พูดก๊อกน้ำผมโดนไป
อันข้างกันดีใจได้นำสิได้กินน้ำได้บ่นั่นสิได้เล่นน้ำได้บ่นั่น อย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน เธอมันเห็นอันนี้เธอมันเห็นไหม เธอหนามาดู เธอหนามาเนี่ยให้ลูกให้
มาใครจะอาบน้ำ เห็นน้ำบ่
มันเป็นตัวนี้มันเป็นอย่างกับใหม่นี่ฮะ
มา เร็ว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 
อ่ะมันกัดบูดได้ไอ้
ที่มาแหันนี่ยังไงขาคน โอ้ยนี่มาแหัน เจ้าหน้าที่เหรอ
เจ็ด นะ
มันจะเจ็บขาเจ็บดิ้นอย่างนี้ เอาหนาหมู
ไม่เห็นไอ้ไม่เห็นไหมไอ้ไม่เห็นไหม ฉันรู้สึกวุ่นวายจังเลยกับพวกเธอดิพวกเธอเป็นอะไรฮะอีอูด
อ่ะพอแล้ว อาบน้ำหมูน้อย จะประมาณ11 12
เปลี่ยง เปลี่ยง
เวลา
ขึ้นไปอาบไปเรื่อย มันถึงหน้ามันแบบโอ้ มันชนกัน
บอกกันนี่กับขวางงูขวางพวก
อันนี้กำลังคูณสองนะคะ ดูน้องหมูเรา วิ่งตาม พี่เขา
มันเล่นน้ำ
เอออ้วนฉี่ใช่แล้วไหมนี่สิกัดฉันมาเนี่ย ฉี่ใช่แล้วไหม อุ้ยเขาหน้าเนี่ยเขา
ตั้งลงที่ก่อน
พอแล้วพอแล้ว
นี่ไอเนี่ยที่ว่าบักแค่บักหน่อยๆแค่ตะกี้นี่ อีหน่อยก็มูเออถ้าอีหน่อยไม่หน่อยก็มูเนาะ
พ่อบอกบอก พ่อว่าบอก เออข้างใน ภาพสวยก็อีก รู้สึกเป็นยังไงคะ ให้ทำครบไหม ว้ามันกัดรองเท้าช้าได้ อีวุฒ อย่าแกล้ง โอ้ย เดี๋ยวกับขาหักขา ชนกันดอกเล็กน้อยมื้อนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะเนาะทำแป๊บเดียว ความสุขเล็กๆ ในน้ำมีปลา
อร่อยไหมตรงนี้แซ่บบ่
หนูว่าอร่อย
ตัดเลยพอบอกว่าปลาเลย
<laughs> เอาหลักเหรียญตะน้ำเนี่ยเป็นอย่างกับน้ำคะฮะ เป็นอะไรกับน้ำคะ ขอสัมภาษณ์คุณหน่อยคุณเล่นน้ำมากเลยเดี๋ยวคุณจะไม่สบายนะเนี่ย
นี่ตรงนี้อ้วนแน่ น้ำอะไรเลย มันใส่มัน
ไป
อันนี้ผมว่าซาผู้ใดเลย <laughs>
เราก็
มับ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 อย่างเดียวเลย
เสร็จยัง
เห็นแล้วล้างขี้หมู ล้างคือมือบ่ล้างคือมือมันเหม็นมันเน่า
ใช่
หมูสกปรกเวลาเขามาเห็นแล้วมันเหม็นมันเหม็น เดี๋ยวคนเป็นโรคความ หมูก็เป็นโรคคนก็เป็นโรค
เราต้องสุขลักษณะล้างทำความสะอาด
เอา ขอบมือห้องเนี่ยสะอาดไปเรียบร้อย ครับ